มาดูข้อสอบปี หกหนึ่ง กันค่ะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องของการอ้างเหตุผลนะคะ โดยที่เขากำหนดให้เหตุมา สาม เหตุค่ะ และให้ผลมา หนึ่ง ผล และเขาก็บอกว่า ถ้าเหตุข้อที่ สาม เป็นข้อความที่เกิดจากการเชื่อมประพจน์ Q กับประพจน์ R ด้วยตัวเชื่อมเพียง หนึ่ง ตัว นะคะ ตรงนี้เขาอยากรู้ว่าจากเหตุข้อที่สามเนี่ยเป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบ จึงจะทำให้การอ้างเหตุผลนี้มันสมเหตุสมผลนะคะ ถ้านักเรียนจำได้ในการ หานะคะ การอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลเนี่ย โดยที่เขากำหนดเหตุและผลมาให้เนี่ย เราจะต้องเชื่อมแต่ละเหตุค่ะ ด้วยและ นะ แล้วเชื่อมเหตุกับผลด้วยถ้าแล้วนะคะ เราก็จะได้ประพจน์เชิงประกอบมาหนึ่งประพจน์ แล้วเราก็ตรวจสอบว่าประพจน์นั้นน่ะมันจริงทุกกรณีไหม หรือพูดง่ายๆว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ไหมนั่นเองนะคะ ในการตรวจสอบว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ถ้านักเรียนจำได้มันก็คือ ตรวจสอบโดยวิธีการหาข้อขัดแย้งนะคะ นั่นก็คือให้ประพจน์ที่เราสร้างขึ้นมานั้นน่ะมันเป็นเท็จ แล้วเราก็มาหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยๆอีกทีหนึ่งว่ามันมีมันเกิดข้อขัดแย้งไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันเลยดีกว่า โดยที่เขาบอกว่าให้เหตุข้อที่สามเนาะ เป็นข้อความที่เกิดจากการเชื่อมประพจน์ Q กับประพจน์ R นะคะ ด้วยตัวเชื่อมเพียงหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเขียนเลย นะคะ Q กับประพจน์ R ด้วยตัวเชื่อมเพียงหนึ่งตัว เราไม่รู้ว่าตัวนั้นเป็นอะไรนะคะ เราก็กำหนด operation มา ครูให้เป็น star แล้วกัน เนาะ เราก็จะได้เป็น Q star R star เนี่ยอาจจะแทนด้วยและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อก็ได้อะไรก็ได้ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ เราก็มาลุยเลยเนาะ เขาบอกว่าการอ้างเหตุผลนี้สมเหตุสมผล เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเราต้องเชื่อมเหตุและผล อ่ะ เชื่อมแต่ละเหตุก่อน เชื่อมแต่ละเหตุด้วยและ นะคะ แล้วเชื่อมเหตุกับผล ด้วย ถ้าแล้ว อืม เนาะ แล้วเราก็มาตรวจสอบว่าประพจน์นี้เนี่ยมันเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะคะ ด้วยการกำหนดให้ ประพจน์เชิงประกอบนี้เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จซะ นะคะ แล้วหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยๆ อ่า นักเรียนมาดู เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จ ก็แสดงว่าตัวหน้าเป็นจริง ตัวหน้าเป็นจริงนะคะ ตัวหน้าเนี่ยแต่ละประพจน์เนี่ยเชื่อมด้วยและ ก็แสดงว่าเป็นจริงได้แบบเดียวคือแต่ละประพจน์ก็ต้องจริงด้วย ใช่ไหมนะคะ ส่วนตัวหลังก็เป็นเท็จค่ะ ลากเส้นก่อน โอเค แล้วเราก็มาหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยๆอีกทีนึงใช่ไหมคะ ซึ่งจากตรงนี้นักเรียนคุ้นแล้วแหละ ว่าเราก็มาลุยจากตัวหลังก่อนเลย ใช่ไหม เชื่อมด้วยถ้าแล้ว แล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จ เป็นได้แบบเดียวค่ะ นั่นก็คือหน้าจริง หลังเท็จ ใช่ไหม เราก็จะได้ว่า R มีค่าความจริงเป็นเท็จ และประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริง อ่ะ เดี๋ยวครูโน้ตเป็นสีส้มไว้ละกัน ว่า R เป็นเท็จ P เป็นจริง เราได้มาสองตัวแล้วนะคะ ก็หาต่อ อ่า เรารู้แล้วใช่ไหม ว่า P เป็นจริง นั่นนี่ก็ไล่ไปเลย P เป็นจริง เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ แล้วให้ค่าความจริงเป็นจริง ก็แสดงว่า Q ก็ต้องจริงด้วย อ่ะ ได้ Q มาแล้ว ลุยต่อ มาดูประพจน์ต่อไปค่ะ P เป็นจริงค่ะ แล้วเรารู้ว่า not R เป็นจริง อ่ะ ก็จริง ไม่ ไม่ ไม่ขัดแย้งอะไรนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนให้สมบูรณ์ก็ได้เนาะ ต่อไป เมื่อกี้นี้เรารู้แล้วว่า Q เป็นจริง และเราก็รู้แล้วว่า R เนี่ย เป็นเท็จ นักเรียนก็ใส่เลย แต่จากตรงนี้นะคะ ก็นักเรียนก็มาดูซิว่า อืม ตัวเชื่อมใด ตัวเชื่อมใดคะ ที่เชื่อมจริงกับเท็จเข้าด้วยกัน แล้วให้ค่าความจริงเป็นจริง ตัวเชื่อมใดที่เชื่อมจริงกับเท็จเข้าด้วยกัน แล้วให้ค่าความจริงเป็นจริงคะ อ่า แน่นอน ตัวเชื่อมของเรามีทั้งหมด สี่ ตัวเชื่อม ถูกต้องไหม อ่า โน้ตไว้ก่อนเลย ก็มีอะไรบ้าง มีและ มีหรือ มีถ้าแล้ว แล้วก็มีก็ต่อเมื่อ ใช่ไหมคะ อ่า เชื่อมด้วยและ เชื่อมด้วยและ เป็นจริงเมื่อไหร่ เป็นจริงเมื่อ เป็นจริงทั้งคู่ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ละ ถูกต้องไหมคะ มาดูค่ะ ต่อไปเชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วยหรือค่ะ เชื่อมด้วยหรือก็ใช่เนาะ หน้าจริงหลังเท็จ เชื่อมด้วยหรือก็เป็นจริง ถูกต้องไหมคะ ก็แสดงว่า ตัวเชื่อมที่เชื่อมจริงกับเท็จเข้าด้วยกัน แล้วให้ค่าความจริงเป็นจริงเนี่ย ก็คือเชื่อมด้วยหรือ ตัวเชื่อมนั้นก็คือหรือค่ะ ถามว่าถ้าแล้วด้วยไหม ถ้าแล้วไม่ใช่ ก็ต่อเมื่อก็ไม่ใช่ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีเพียงตัวเชื่อมเดียว ถูกต้องไหมคะ ที่ให้ค่าความจริงเป็นจริง แต่ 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 ถ้าใช้ตัวเชื่อมหรือค่ะ มันก็จะสอดคล้องเลย หรือพูดง่ายๆว่ามันจะไม่เกิดข้อขัดแย้งเลย ใช่ไหมคะ การที่เราให้ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วถ้าเราเชื่อมด้วยหรือก็แสดงว่าเป็นไง ไม่มี พอให้เป็นเท็จปุ๊บ แล้วไม่มีการขัดแย้งอ่ะ ก็แสดงว่าประพจน์นี้มันเป็นเท็จ หรือพูดง่ายๆว่ามันไม่ใช่สัจจนิรันดร์ ถูกต้องไหมคะ มันก็ไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอาตัวเชื่อมหรือมาใช้เนี่ยไม่ได้นั่นเอง อ่ะ ก็มาดูตัวเชื่อมอื่นค่ะ คือพูดง่ายๆว่าหาตัวเชื่อมที่ทำให้เกิดข้อขัดแย้งอ่ะ หรือทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นเท็จขึ้นมาให้ได้อะค่ะ อ่ะ ก็มาดูว่ามี ก็มีอะไรบ้างอีกล่ะ ก็มีอะไร และใช่แน่ๆ ใช่ไหมคะ ค่าความจริงตรงข้ามเป็นเท็จ ถ้าแล้วก็ใช่ หน้าจริงหลังเท็จ ถูกต้องไหมคะ ส่วนก็ต่อเมื่อก็ใช่ เพราะค่าความจริงตรงข้ามกัน เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวเชื่อมที่เป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบเอ่ย สามแบบ นั่นก็คือและ หรือ เอ้ย โทษทีค่ะ และ ถ้าแล้ว แล้วก็ ก็ต่อเมื่อ อ่ะ นักเรียนก็สรุปได้เลย หรือถ้าเราจะเขียนให้ละเอียดอีกทีนึงก็คืออะไรคะ นั่นคือ อ่ะ นักเรียนก็เขียนก็ได้ นั่นคือนะคะ เราจะหาตัวเชื่อม ที่ทำให้นะคะ Q star R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะ มีอะไรบ้างล่ะ มีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้นี้มีและนะคะ มีถ้าแล้ว แล้วก็มีก็ต่อเมื่อนั่นเอง อ่า ข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะ เป็นการอ้างเหตุผลนักเรียน การอ้างเหตุผลก็ง่ายๆค่ะ เชื่อมเหตุแต่ละเหตุด้วยและ เชื่อมเหตุและผลด้วยถ้าแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ประพจน์เชิงประกอบมาหนึ่งประพจน์ แล้วก็มาตรวจสอบความเป็นสัจจนิรันดร์ของประพจน์นั้นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้คำตอบออกมา ข้อนี้ไม่ยากเนาะ อ่า ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ